มีโมเมนต์มาทำให้แฟนๆได้ยิ้มเขินกันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่ของกันนภัทรและฐิสาวริฏฐิสาที่งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆก็พร้อมลงเรือกันแบบแน่นเต็มลำล่าสุดค่ะกับอีกหนึ่งไลฟ์ของฐิสาในวันที่สามกรกฎาคมค่ะแม้ว่างานนี้เจ้าตัวก็ยังไม่หายหวัดดีเท่าไหร่แต่ก็มาไลฟ์ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันค่ะด้านกันก็ไม่พลาดค่ะที่จะเข้ามาเฝ้าสาวในไลฟ์พร้อมกับส่งใจส้มให้แถมยังคอมเมนต์หวานๆอีกด้วยว่ารับน้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆสักแก้วไหมโอ้ยเรียกว่าก็อบอุ่นหัวใจจนแฟนๆพากันแซวลั่นสนั่นไทม์ไลน์เลยค่ะเขาดูแลกันดีจริงๆ
อยากดูแล้ว เดี๋ยวจะไปทำน้ำอุ่นใส่ น้ำผึ้งมะนาวกิน ขอบคุณใจส้มค่ะ อะไรนะ เพราะว่าแต่งหน้าหรือเปล่า พี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ
서로 추억이
<coughs> ขอบคุณใจส้มค่ะ นะคะพี่พี่
모두 날 미소 지을 수
อ๋อเห็นข่าวแล้ว ขอบคุณใจส้มค่ะ เราดูเหรอคะ <laughs> ขอบคุณกุหลาบค่ะ
참 오랜 시간이
ซี เอฟ
다시 시작하고
ไม่เปิดให้ ซี เอฟ <laughs>
결국엔 그대여 날 안아줘요.
สวัสดีค่ะ
사 랑해요. 까만 밤하늘 위에 밝게 빛나는 별.
เอาเป็นว่าฉันน่าจะสนุกนะคะ ไม่รู้สิ ก็รอดูแล้วกัน <laughs> โอ้โหเดือนหน้า สิงหา
사랑해요. 밤하늘 위에
ทุกคนน่าจะลืมไปก่อน เพราะว่าน่าจะเดือนหน้า
꿈그 그대의 품에 안겨서
โอ้ยหัวฟูแป๊บหนึ่งฝากห้องไว้กับแพะก่อนเดี๋ยวขอไปเอาน้ำอุ่นแป๊บหนึ่งขอบคุณใจส้มค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ไม่ได้ ใช่ ใครเข้ามาในห้องฝากส่งใจส้มให้ก่อน สักนิดนึงก็ยังดี
솔직하게 좀 불어봐.
ไม่เที่ยวค่ะ ไม่เที่ยว
너야
ขอบคุณใจส้มค่ะ
알면서 단정 피지 마.
ปาวาน มาถึงก็ขอปาวานเลยเหรอ ส่งใจฉันให้แล้ว อะไรพี่ปั๊ม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำหน้าที่แล้วมาพิมพ์ว่าส่งใจฉันให้แล้วแบบนี้ไม่ได้นะ
มากมาย จองถูกกว่า
ฮะ
จองกับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เบี้ยวงานบ่อยนะแอดมินห้องเรา
네 눈
เมิน อันไหนอะ เมินอันไหนอะ ผมยาวมาก จริงเหรอพี่โรดี้
간지럽게만 느껴지던 라고 친구들
เขา ไม่เห็น
해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두가 돼 나에게 뛰어갈 수 있게끔 복잡하기만 한 하루에 매 시간 머리를 굴리지만 난 지금에서야 깨달은 건데 결국 다 버려지
หน้าเปรี้ยวปากหวาน
지난 봄에는 널 우연히
โดนอีกแล้ว รับน้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆสักแก้วไหม ฉันกินน้ำขิงอยู่ This is น้ำขิง สวัสดีค่ะ ซี ซี ที วี แล้วหนึ่ง น้ำขิงดีกว่าเหรอ แก้เจ็บคอเหรอคะ ขอบคุณใจส้มค่ะ แต่เมื่อเช้าก็กินน้ำผึ้งมะนาวแล้วนะ แต่เมื่อเช้าก็กินน้ำผึ้งมะนาวแล้วนะ ก็เสียงแย่เหมือนเดิม
어차피 경쟁
ฟ้องว่าอะไรบ้าง
필요 없어. 그냥 내 옆에 맘 맞는 몇 사람과 함께 즐길 생각만 있으면 돼.
ว่าเยอะน้อยใจอย่างนี้เหรอ
밤에 모든 게
เอะอะก็ว่าปั๊มว่าปั๊มอย่างนี้เหรอ
Love you, I need you,
ขอบคุณค่ะ
네가 필요
ติดตามมานานแล้วขอบคุณนะคะ
홀로 술 취한 이 밤에 모든 게 그리워진 밤에
เข้ามาก็โดนว่า
You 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 네가
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ชมพู่
불 켜 마치 편의점 간판 기분으로 말하자면 추렴 지나고 또
สวัสดีค่ะ ได้ไม่ว่าแล้วจะไม่เอ่ยถึงเลย
요
ไม่เอ่ยถึงอีกเลย
없어 때 도 일할 수 있는 것이
พี่รัตดาขอบคุณค่ะ
머릿 속엔 여행 생각. 이번 휴가 어딜 갈까? 유럽부터 동남아시아
ขอบคุณใจส้มค่ะ
비밀 고 르는 그녀 맘같이 설레. 집에 가
เออทำไมคอมเมนต์มันขึ้นไปข้างบน สวัสดีค่ะ ดึกไหมเหรอ ว่าจะไม่ดึกนะ ขอบคุณใจส้มค่ะ ว่าจะไม่ดึกนะ น้ำขิง กินน้ำขิง ร้อน คุณใจส้มค่ะ มีนิดนึงค่ะพี่ภูมิ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นน้ำตาล เป็นน้ำผึ้ง น้ำขิงน้ำผึ้ง จมูกเหรอ ถ้า ถ้า ถ้าเคลียร์ ถ้าเคลียร์น้ำมูกออกอ่ะ ก็จะหายใจได้ แต่ถ้าไม่ได้เคลียร์ออกก็จะตัน แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
이상하지
ขอบคุณใจส้มค่ะ
낯선 것들
<laughs> ทำไมคอมเมนต์มันขยับไปข้างบน ขอทิกการจำเลขภาษาจีน รู้แค่สิบเองอะอะ นับได้แค่ นับได้แค่นิดเดียวเอง一二三四五六七八九十十一十二十三 อะไรอย่างเงี้ย นับได้แค่นี้เอง
너의
โอเคค่ะ น่าจะ ออนเดือนหน้า พี่เชฟเชนขอบคุณค่ะ จะลืมกันก่อนหรือเปล่า ก่อนจะออน
또 다시
คือยกแก้วดื่มแบบอย่างเงี้ยไม่ไหวมันร้อนเกิน ไม่ได้ติดกิฟค่ะ ไม่ได้ติด น้ำขิงค่ะ น้ำขิง จริงเหรอ ชื่ออะไรคะ จดปฏิทินเลยเหรอ อ่ะ ลียูทิง แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร ขอบคุณใจส้มค่ะ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น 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 <laughs> คือยังไงอ่ะ เช่น เช่นอะไร เช่นอะไรบ้างคะ ขอบคุณใจส้มค่ะ ว้าย คำแปลน่ารักจัง
행복해 주겠니?
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ